บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำเต้าทึงน้ำลำไยกันจ้า
สวัสดีครับผมกู๋เล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
มาดูส่วนผสมน้ำลำไยก่อนค่ะ ก็จะมีน้ำสะอาดนะจ๊ะ น้ำตาลวันนี้เราจะใช้2ตัวค่ะ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลโอทึงหรือบางคนเรียกน้ำตาลอ้อยค่ะ ใบเตย1มัดใส่ลงไปในน้ำเลย ส่วนอันนี้วันนี้หมูใช้เป็นลำไยสีทองนะคะ เอาแบบเต็มเม็ดนะคะ เวลาที่ทำเสร็จแล้วก็จะได้เม็ดสวยๆนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของแป้งโบ๊กเกี้ยนะคะ ก็คือแผ่นแป้งกลมๆบางๆ ที่เวลาทานเต้าทึงแล้วมันจะหนึบๆหนักๆเนาะ ใช้แป้ง2ตัวนะคะ มีแป้งมันสำปะหลัง แป้งมันฮ่องกง หรือแป้งมันฝรั่งนะจ๊ะ แล้วก็น้ำร้อนค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็ใส่ใบเตยลงไปเลยเนาะ ส่วนลำไยค่ะ หมูก็จะใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมเม็ดลำไยเราเริ่มพองขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ หมูจะเคี่ยวต่ออีกประมาณสัก5นาทีค่ะ ให้เม็ดลำไยเขาบานกว่านี้อีกหน่อยนึงเนาะ ครบ5นาทีแล้วเราก็จะปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลโอทึง น้ำตาลโอทึงเนี่ยใส่เพื่อให้สีสวยนะคะ ถ้าไม่ใส่เลยน้ำเราจะแบบใสๆเนาะ ไม่สวย เห็นไหม สีสวยขึ้นทันทีเลย แต่ถ้าใส่มากสีเขาก็จะคล้ำเนาะ สีจะออกเข้มดำเกินไปค่ะ เกินสวย เราก็คนให้น้ำตาลละลายนิดนึง โอเคแล้วค่ะ มา ได้น้ำลำไยสีสวยเลยค่ะ เม็ดลำไยก็เม็ดโตดี เดี๋ยวเขาแช่ไว้ในน้ำลำไย เดี๋ยวเขาก็จะสีเข้มขึ้นนะคะ ละลายหมดแล้วหมูปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำลำไย เดี๋ยวค่อยไปประกอบร่างกันค่ะ เริ่มจากแป้งมันสำปะหลังเลยนะจ๊ะ แป้งมันฝรั่งหรือว่าแป้งมันฮ่องกง คนผสมเข้ากัน ขุดหลุมไว้หน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำเดือดจัดเลยนะ ใช้พายอะค่ะ คนตะล่อมให้เข้ากันก่อน หาพายแบบแข็งแรงหน่อยนะจ๊ะ แค่นี้ก็เยอะแยะเลยค่ะ แป้งเขาฟูขึ้นเยอะเลยอะ นวดนวดกดกดลงไปนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะใช้มือนวดต่อนะจ๊ะ พออุ่นๆแล้วค่ะ พอนวดได้ไม่ร้อนมาก นวดให้แป้งเนียนเลยนะคะ อาจจะต้องใช้แรงหน่อยนะคะแล้วก็จำเป็นต้องนวดตอนที่ร้อนๆอยู่แบบนี้นะ เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะไม่เนียนนะคะ แป้งจะไม่เข้ากันค่ะ นวดจนแป้งมีลักษณะนุ่มมือดีแล้วนะคะ เราจะแบ่งเป็น2ก้อนค่ะ นำมาคลึงนะคะ เป็นท่อนกลมๆ ขั้นตอนการทำนี่ต้องรวดเร็วนิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นแป้งเขาจะแห้งหมดเนาะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ผ้าขาวบางค่ะ ชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ คลุมเอาไว้ค่ะ พักเอาไว้ 20 นาทีจ้ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆค่ะ ระหว่างนี้เราก็ตั้งน้ำเดือด1หม้อรอไว้แล้วนะจ๊ะ หามีดคมๆเนาะ หั่นบางๆเลยอะค่ะ ถ้าหนาก็จะทานไม่ค่อยอร่อยนะคะ เนี่ยบางขนาดนี้เลยนะคะ เวลาหั่นเนาะก็เหมือนเลื่อยไม้เลยนะคะ เดินหน้าถอยหลังยาวๆเลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำมาต้มได้เลยนะคะ ใส่กระจายกันหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะติดกัน แป้งเขาสุกง่ายนะคะ เพราะว่าเขาบาง ถ้าลอยขึ้นมาก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ พอลอยขึ้นมาแล้วหมูจะปล่อยให้เขาอยู่ในน้ำร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยตักขึ้น เนี่ยเห็นไหมมันติดกันเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเอาลงก็อย่าลืมกระจายออกด้วยนะคะ จะได้สวยๆ เตรียมกระมังน้ำเปล่าไว้1กระมังนะคะ โอเค ช้อนขึ้นได้เลย มาใส่ในกระมังน้ำธรรมดาค่ะ แป้งเราก็จะใสขึ้นนะคะ มาใส่แล้ว ถ้าใครไม่อยากหั่นนะคะ เราสามารถนวดแป้งเสร็จแล้วค่ะ เราสามารถเด็ดมาเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ใช้วิธี บี้เอาก็ได้ค่ะ คือบางทีหั่นให้มันบางแล้วมันหั่นยากเนาะ เราก็ใช้วิธีบี้เอาแบบนี้ได้ค่ะ ก็จะบางเหมือนกันเนาะ แล้วเราก็ไปต้มเหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะว่าใครถนัดวิธีแบบไหน ทำได้หมดจ้ะ ประเด็นคือให้เขาบางนิดนึง ทีนี้ค่ะ ส่วนที่เราน็อกน้ำเย็นไว้ตรงนี้ค่ะ พอเขาหายร้อนแล้วนะคะ เราต้องตักขึ้นนะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ นำมาใส่ถ้วย ในถ้วยนี้ก็คือหล่อน้ำเชื่อมเอาไว้นะคะ ในนี้มีน้ำเชื่อมอยู่แล้วนะ น้ำเชื่อมก็ใช้เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปอะค่ะ หล่อเอาไว้เพื่อไม่ให้เขาติดกันค่ะ แล้วก็2เพื่อไม่ให้แป้งเขาอืดขึ้นอีกนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแป้งมันจะแบบเละไปเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ แป้งเราถ้าเราชิมตอนนี้นะ เนี่ย ใส่แล้วเนาะ ถ้าเราตักชิมตอนนี้ค่ะ จะรู้สึกแบบกรึบๆนะคะ บางคนเขาก็จะเรียกว่าแป้งกรอบเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบร่างกันค่ะ มาค่ะ ของครบแล้ว เปิดร้านได้เลยค่ะ วันนี้สิ่งที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เครื่องของหมูก็จะมีเฉาก๊วยค่ะ แปะก๊วย ลูกเดือย พุทราเชื่อม ถั่วแดงต้ม แล้วก็แผ่นโบเกียที่เราทำเมื่อสักครู่ค่ะ น้ำลำไยที่เราทำเตรียมเอาไว้ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ลำไยเป็นเม็ดแบบกลมสวยเลย แล้วก็ลูกใหญ่มากๆ สีสวยด้วยค่ะ เครื่องทั้งหมดนะคะ เราสามารถหาซื้อสำเร็จรูปก็ได้ ในร้านที่ขายหวานเย็นนะคะ เขาจะมีขายสำเร็จเนาะ หรือถ้าใครจะต้มเองเนี่ย หมูมีทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ วิธีการต้มลูกเดือย วิธีการต้มถั่วอะไรประมาณนี้ ถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราตักเป็นถ้วยขายก่อนนะคะ ลูกเดือย แปะก๊วย เฉาก๊วย ถั่วแดง พวกนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ แผ่นแป้งโบ๊กเกี้ยที่เราทำเมื่อสักครู่ค่ะ พุทราเชื่อม วันนี้เราใจดีค่ะ ให้2เม็ดเลย น้ำแข็งจ้า ยิ่งถ้าเป็นน้ำแข็งบดนะคะ ยิ่งทานอร่อยใหญ่เลย สุดท้ายน้ำลำไยจ้า น่าทานมากๆ ขอชิมก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เอาอะไรดี ชอบทานมากเลยแป้งโบ๊กเกี้ยกรอบๆ ชื่นใจเลยค่ะ นอกจากตักขายเป็นถ้วยแล้วนะคะ เรายังสามารถตักใส่ถ้วยเต้าหวยแบบนี้ก็ได้เนาะ ขายเหมือนขนมหวานเย็นเลยค่ะ เครื่องเพียบอะดูดิ เนี่ยค่ะ ขายเป็นถ้วยเหมือนเต้าหวยแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าตัว ขนมตัวนี้เราต้องแช่เย็นอยู่แล้วนะคะ ก็คือพร้อมทานได้เลยอะค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ